สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุโขทุกคน พากันสิไปเที่ยวจ้ามื้อนี้ไปสวนลุม แล้วก็พี่นกสิพาไปห้างเปิดใหม่เนาะ
ขอชีสบายดีป่ะลูก
แอคบางกอก
สบายดีป่ะลูก
บ่พาวบ่พาว สวัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ
สบายดีป่ะลูกสวัสดีค่ะ
อุ้ยหมุนตัวให้ป้าลุงเบิ่งหน่อย
เพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย
โอ้ สนุกบ่ค่ะมื้อนี้ ดึงขึ้นแน่ส่งหันดึงขึ้น อยากอายเพิ่น
ขณะขึ้น
นี่
ลงและกรุณางดการ
มื้อนี้ไปเที่ยวอีกบ่ ดีใจบ่
เที่ยวห้างกับป้านุกนะ
ค่ะ
ป้านุกสิพาใครไปเองบ่
ค่ะ
Take care of your children and do not sit, walk, or run while using the
อะ รถไฟมาแล้ว รอ โอ้โหรู้จักรอรถไฟเนาะ ไปสวนลุมค่ะวันนี้ ไปค่ะ เดินค่ะ ยืนค่ะ จับค่ะ โอ้โห
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู
จับค่ะ
ขอบคุณค่ะ Doors closing.
ไป ไปนั่งโอ้นี่เพิ่นนั่งแล้ว
Please stand back from the doors.
ไปไปไป อยากนั่งนั่งเดินไปเฮนั่งไปค่ะ เอ้า ไปค่ะ โอ้โห สนุกไหมคะ ม่วนบ่
สถานีต่อไป สถานีเพชรบูรณ์ ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป Airport Rail Link ได้ที่สถานีนี้
ป้าว่าใส่ชุดตัวนี้มันเป็นตาฮัก
Next station Train doors open on the right.
ป้านกก็เลยให้ใส่ชุดตัวนี้เนาะ
Passengers can connect to the Airport Rail Link at this station.
อย่าอมมือ อย่าอมมือ บันไดลงรถไฟเลยค่ะ ไป วันแบงกอกเออ
เอามาเรียนก่อน
อ้าว เฮามาห้างเนาะพี่น้อง วันแบงกอกกอกอ่ะ ค่ะ เก่งเลยเด้ลูกสาว หัว ออกไปวับวับแล้วเด้อ รถไฟเดี๋ยวนี้
โว้ ไปหากินกันข้าวอะไรกับป้านุ๊ก
ว้า สายป่านดู ดูค่ะ
บายบาย
อะไรอ่ะ
บาย
โอ้โหสวยมาก
บายงาน
หญ้าบ่ แม่นเหรอ
โอ้ ไปอยู่ในอาญา
อยู่ในหญ้า เออ เอามันหายแล้ว โอ้ พอแล้วมันหายแล้ว หมดแล้ว <laughs> ไปขึ้นบัดดิ โอ้ลายตาเฮ้ยบัดดิ
นี่น่าเล่นสมัครเลยนะ
เกมเหรอ แม่นปะ โอ้โห สวยมาก มาเดี๋ยวแม่นไป ขึ้นบันได ปุ๊บ เก่งนะปุ๊บ ขึ้นบันไดก็เก่งพี่น้อง
ขอไปฉันเท่งกันนะ
บอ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 
มาสมีนะ
เออ ระวังเด้อมันสิหอดอะมีสติเด้อลูกญาติเด้อ
ระวังกินมันสิดูเขาหาเลย
โดยมันสิถึกรถหามันสิฮอดแล้วเร็ว ม่วนบ่
จ้าจ้า
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ภาษาหัว
เข้ามาในอะไร อ่างโอ้หมกทุเรียนพี่น้อง
จะเอาอะไร
ทุเรียนอบแห้ง
เจ้าหนอน เจ้าหนอนเนี่ย
พอแล้วค่ะอันนี้
เอาเอาเจ้าหนอนเอาแม่เอาเจ้าหนอนไปกินได้ไหม
แค่อันเดียวพอถือไว้แล้วจ่ายเงิน เดี๋ยวค่อยจ่ายเงินค่ะ
ไปน้ำส้มของหนู
ไหนให้ป้าดูหน่อยให้ป้าดูหน่อย
นี่ค่ะของสายป่าน
อ่าฮะ
นี่มี นี่ของยังมีค่ะ นี่มีเจ้างูด้วยนะ แล้วก็มีน้ำส้มนะคะไปไปจ่ายตังค์กันเถอะโอ๊ย หลบเขา ไม่เอาหรอกหนูซื้อเจ้าหนอนแล้ว
เอาค่ะ
ไม่หนูซื้อเจ้าหนอนแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจ่ายเอง ไม่เป็นไรพี่นก เอ้ยจ่ายเลย
สามรายการออมเมมเบอร์มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอเคครับ
จ่ายตังค์ เอาค่ะหยิบเอาค่ะ
ครับเชิญครับ สวัสดีครับเชิญครับ
อ๋อ ขึ้นมาทั้งเครื่องหางพี่น้อง นู่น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  บ้าน ไปดูน้ำพุ ห่างแบบรู้ขนาดแล้วพี่น้อง อาจจะ แบบมีแต่คนรวยๆเห็นแต่คนงามๆเขาจะมาหยาง แบบซ้ำละล่าซ้ำอะไร ป้าเบิ่งพี่น้อง ได้เสียเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้สายป่าน สายป่านเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้นะ เบิ่ง เป็นสี่เหลี่ยมเลยได้ เห็นไหมสายป่าน
แม่ใครอยากไปนั่ง
ฮะ
อยากไปนั่ง
อยากไปนั่งบ่อยากถ่ายรูปบ่อยู่น้ำพุอ่ะ
บอก
นั่ง เอา เอาคือผ่าเหลื่อม โอ้แถบป้ายโฆษณาเขาจะ แบบ ม่วนบ่ มองนั่งเล่น ชิว ใช่
ไอ้บอก
ล้างเบิ่งล้างให้เบิ่งนะ คนในเมืองนะเด้อบัดเดี๋ยวนี้เข้าห้องน้ำก็รู้จักล้างเด้อ ล้างเป็นนะ ไป
สวัสดีค่ะ
เพราะ
ขอแจ้งจุดให้บริการรถแท็กซี่บริเวณ
ออกหรือยังนายพัน
อย่าพูดดังอายเขา
มานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
คนอื่นอยู่นู่น เดี๋ยวเขาก็ได้ยิน เดี๋ยวเขาก็มา ดึงออกให้
มันติดแข้วเหรอ
ใช่ปิ่น มันติดฟันนะ
อ๋อ ไม่พูดว่ามันติดฟัน
ใช่
ไม่ต้องพูดคำว่าติดแข้วเหรอ อืม
ถ้าภาษาเราต้อง ติด ติด แก้ว
อ๋อถ้าภาษาไทยอ่ะ
ติดพัน
อ๋อ เราสั่งก๋วยเตี๋ยวกินพี่น้อง ข้างนอก
ไฮ สวัสดีค่ะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวค่ะเอาค่ะแกนออกเลยค่ะ เตี๋ยวอร่อยมาก
สวัสดีค่ะและอันหนึ่ง ภาษาไทยมันต้องติดพันนะ
เมื่อกี้เราน่าจะสั่งไอ้เนี่ยมันจะคุ้มกว่าเนาะหกชามอ่ะ
เมื่อกี้ ป้านก พูดผิดนะ
เนาะ
ใช่
เมื่อกี้เราทำอะไรผ่านไปอะ
ร้อย ร้อยกว่าบาทแล้วเนาะ
อืม
ทำอะไรผ่านไป เดี๋ยวเราก็เล่นเงินดอลลาร์
อืม ติดฟัน กินลำบาก
เอาละเราจะต้องกินน้ำอันนี้นะ น้ำเป๊ปซี่หรือเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่าค่ะ
อ่า
อร่อย
น้ำเปล่ากินน้ำเปล่าดีกว่าเนาะ
เออกินลำบากมาก
ของใครเนี่ย
ของสายป่านกินเลย
สายป่านค่ะ
โอ้ ของใคร
อย่าเปล่าด้วยนะ
นะ
ของหนูใหญ่มาก
ห้ามพูดภาษาอะไร
อืมของสายป่าน อืม
โอ้
อืม มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ชามละ ร้อย ชามหนึ่งรสเหลา ก๋วยเตี๋ยวเรือก็แซ่บแซ่บ ชามบักใหญ่มันนะ พี่น้อง หลังจากที่ย่างห่างแล้วเนาะ พาสายป่านมาย่างสวนลุม สวนลุมพินี สถานที่ ย่างเด่นออกกำลังกาย บ้าน อิหยังลูก
เอาต้นไม้มันออก
ใช่ บอกว่าจะได้มาแล้วว่าสวนสาธารณะสวนอิหยังนี่บอกป้าลุงก่อน
สวนดุม
สวนอิหยังเกาะ
สวนดุม
สวนลุม
อืม
ดีใจบ่ได้มาแหละ ได้มาสมใจแหละฮะ
มา มีสไลเดอร์หรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีค่ะ
บ่มี
ค่ะ
บ่มีสไลเดอร์
โดยพูดมีของเด่นเห็นบ่ นี่เขาเอิ้นสวนหยัง
สวนดุม
สวนลุม
เลย
จ้ะ
ไป
โอ้
เล่นของ
ว้า ดีใจเพิ่นอยากว่า เพิ่นอยากมาสวนสาธารณะ
หมา
เจ้าเคยไปอยู่ว่าสวนสาธารณะ บ่ปาน เจ้าเคยไปอยู่ไสสวนสาธารณะ
โอ้ยใจเป็นใจนะยังจะ มันดูมนี่แหละ
อ๋อ เว้าอีหยัง
น่าได้มือนี่แหละ
เจ้าสินอนหลายมื้อเลยบ่ โอ้โห โอ้ร้อน พี่น้อง มีปลาเลยนี่ สวนลุมพินี เขาจะเลี้ยงปลาเลย สายป่านไปแล่นใส่ของเล่นออกกำลังกาย เห็นเขาจะมาอุ้ยปาน ปาน ดู ปลา
ปลา
โอ้โห
ใหญ่เป็นไง
ปลา
โอ้
มีแต่ปลาข่อผู้
หลายเป็นหลายโห ปลาใหญ่
ปลา
โหบังปูปลาใหญ่
ปลาปาก ปลาปากปลานิลปลาข่อ ว้ามีเบิด
ปลาคอ ปลา
ตาตึกแฮเนาะซึ่งสิได้หลาย
ปลาคอ ตัวใหญ่เป็นไง
ปลา
นี่บังดูปะนี่
เออลูกมันก็หลายเนาะ
อืม
แม่มันก็หลายผู้
อืม ปะ
อุ้ยเต่าก็มีปานผู้
นี่
มีเต่าเสยเบิ่ง
เออมีเต่า
ผู้เต่าเอาคอออกขึ้นมา มันเคยกินอาหารได้นี่
เออนะเต่า เต่ามันเป็นลูกใครอ่ะ
มันก็เป็นลูกเต่าเฮ้ยบ่เห็นนั่นน่ะนะลูกย่านตก
เออ เต่ากับปลากินลูกได้วะ
คนก็หลายอยู่ เขาย่างมาออกกำลังกาย
ถูกเขาบีบแหละคนนะฮะ
สวนลุม ออกกำลังกาย
ไปไปหาปลาไปเด่นของเด่น
อุ้ยกาก็หลายเนาะ กาหลายหลายเนาะ มีแต่กาพวกนี้ เฮ้ย สวนน่ะนี่คือมีแต่กา กาหลายคัก บ้านเราเอิ้นกาเด้ เนี่ยมันคือมาอยู่หลายแท้เนาะกา อ้อ ออกกำลังกายวะค่ะ
ป้าเด่น
เล่นวะ
มันบ่เติกบ่ อย่างนี้แหละอ้าว
ออกด้านไหนบ่ลูก
เลย
อ๋อ กาหลายคักพี่น้อง
หนูชื่อยองงีก็บอกได้ยองงีสิ ค่ะ ไม่เป็นไรอะ มันไม่ต้องโทษไม่ต้องโทษหรอกไม่เป็นไรเราไม่เราไม่ร้องไห้หรอก โอ้
สนุกไหมคะ ระวังตกเด้อ
ไม่ตกหรอกแบบนี้แหละ
อือหือ
แบบนี้แหละ ฮ่า
ป้ากาหลายคัก
สนุกจังเลยติ้งติ้งติ้ง อยู่เนี่ยอยู่นี้แหละสบาย
อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวก็กลับบ้านตอนมืดก่อน
รอให้มืดก่อนเนาะ
ใช่
อู้กาหลาย
ป้านกเดี๋ยวมืดพาหนู กลับไปนอนนะ
ค่ะ
ที่เรามากระโดดนี่นาเนาะ
ค่ะ
โอ้โห
ม่วนบ่ลูก
ยา โอ้
เดี๋ยวไปเพิ่นเล่นก่อนเนาะพี่น้อง มันย่างออกกำลังกาย อุ๊ย
มันตื้นอ่ะ
มันตืดเหรอ
เลยนั่นนะตอนเข้าไปเด่นมันขึ้นฮะมันบอตื่นนะ
บ่
เลย
บ่ม่วนบ่มันตืด
เลย
ของแต่ใส่ส่ง
ตอนนี้มันม่วนอยู่รอบ ไปไปเด่นทิ้งสะ กล้วยเขาเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวว่ากล้วยเขาเด้อ
เออ
เปีย
ฮะ มันมื่นได้นางสง มาแม่สิกวย
หามกล้วยแห้งๆเด้อ
อืม
เออกล้วยซ้ำนี่แหละ
ว้า
เห็นป่ะถ้ายังกล้วยค่อยๆ
อืม
ก็กล้วยเองเนาะ
ย่างมาเรื่อยๆพี่น้องมาเจอ ของเด่นแบบทางนี้ลูก ทางนั้นน่ะย่างตรงไปเลย มองนี่คนหลายเนาะก็จะมาออกกำลังกาย หลายกว่าอยู่พุ่นอีก ไปจะเห็นอีหยังของเด่นไป
ทางโน้นไม่มีคนสักคน
<laughs> โอ้คนหลายเฮ้ยเนาะ
ตรงนู้นเป็นตะโดนบุกคืน
คนเยอะ <laughs> ทางนั้นเงียบเงียบทางนะ อุ้ยป่าพี่น้องเลย คุณเขาจะปรับน้ำเนาะ
ว้า
โอ
ว เยอะเลยเยอะเลยเยอะ
้ ใช่
เล่นอันไหนที่เยอะเยอะเยอะดีกว่า
อันนี้เยอะมาก ไปค่ะ <laughs> อ่าจะนี่มีสไลเดอร์งามๆมันหนึ่งพี่น้อง
เยอะแยะตั้งหลายเลย
โอ้ มีเยอะแยะหลายๆเลย
ได้เยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้โห
ไป ไปเล่นแล้วนะ
นี่ดู ปาน ปาน จะขึ้นไปตัวนี้เบิ้งเดี๋ยวแม่ขึ้นไป ไปเข้าไปเด้อ
ลองลอง
ไปไปขึ้นหัวกันบันได
เฮ้ยลองลองลอง
ใจมันขึ้นทางไหน ไปค่ะ ป้าสไลเดอร์เด่น บักหลายๆอันมันนึงเนาะ
ชาลูนะทุกคนไม่ใช่ เยอะแยะนะ
ถ้าดูนะทุกคน
นี่ยังมีจะขึ้นมานี้แล้ว
ค่ะ
ชาเตรียมตัวนะ
ค่ะ
นี่มีสะพานขึ้นไปในบน มืดมาก
มืดมาก
โอ้
เอ้า
ดีค่ะ
อันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะตอนนี้สายแบนจะมาเล่นสไลเดอร์นะคะ ไป ทุกคน <laughs> ฮะ เบาๆนะ
ไปไปพูดพูดพูด
ไม่หนูไม่เล่น <laughs> มันเมื่อยเกิน
บาทหนึ่งบาทหนึ่งให้ปลาดุ้งมึง ไปไปอีกบาทหนึ่งให้ปลาดุ้งมึง
ปิ้ง
บ่เอาไปตัวนั้นนะให้ปลาดุ้งมึงบาทหนึ่งค่ะ
ไม่เล่นด้วยกับเพื่อนแล้ว ไม่ไม่เล่นหรอก สนุกดีจ้ะ จะมืดไหม ลาลูนะ ว้าว นั่งก็ไล่ นี่แบบนี้นั่งก็ไล่อ่ะ
ค่อยๆนะค่อยๆนะ น้องจะลงมา
น้องจะลงนา
ค่ะ
ดิกน้องก่อนหลบน้อง ภาษาไทยก็ต้องหลบน้องเนาะ
ค่ะ ถ้าภาษาลาวอ่ะ ภาษาลาว
ดิกน้อง
อ๋อ ภาษาลาวดีน้อง ไปป้านเข้าไปว่าผูถึงนะ
ฮะ ไอ้ น้ำ น้ำ น้ำ
มีเยอะแยะ
อยู่นี่ ได้อะไร เฮ้ยน่าเล่นใช่ไหมเลยนะ มีแก้วแก้วด้วยนะ ไปเล่นสนุกสนุกดีกว่า <laughs> เตรียมพร้อมเลย นี่แน่ <laughs> ฮะ
ไปไปตัวอื่นอยู่เหรอ คุณไปเด่นตัวนะ ตัวนั้นไป
พี่สิงของพี่สิง
Like an apple นะ today. สนุกไหมคะ
โอเคเอามันไอโฟน แหวกแรงที่สุด ฮะ โอ้ ยจียจอยจอจอจีจอจีจอ จอนี่จอนี่จอนี่จอ จอนี่ จอนี่จอมีคนเต็มเลย โอ้
ค่ะ มาเดี๋ยวแม่สิปิดไมค์ก่อน
เอามาผีไหมไหม
จริงอ่ะใครก็เลยไปเล่นคนเดียว
บ่
เลย
ห่วยบ่
กลัวเอียงซ้ำ
บ่
โอ้ยตัวนี้มีคนเด่น
อ้อ
เต็มอยู่ไพ่กระเปิดเล็กหน่อยกระเด็นอยู่เขาก็ออกกำลังกายอยู่เนาะ
โดย
เบิ่งซูเปอร์แมนเป็นเป้าเต็มอยู่
อู้
แม่คะนั่งได้บ่ ตอนนั้นของคุณยาย
เด็กหน่อยก็นั่งได้
ตอนนี้ของ ชนะเด็ก ของ เขาเป็นเด็กๆเขาก็เล่นตัวนี้นะ
อือ ม่วนได้สายป่าน
แม่มากกว่าข่อยบ้างหา
ป่ะพี่น้องเดี๋ยวสิให้สายป่านเล่น
จ้าที่อยู่จ้าจูจีจูจ้าจี
จะได้เด้อก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
จ้า <laughs> คัก ว้าว ว้าว
คนหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิป
<laughs> Bye. Let's go. Ah. Ah.